PCX นะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องหม้อน้ำของ PCX ครับผม หม้อน้ำรั่ว เกิดจากอะไร ของเคสนี้คือผมดูแล้วว่าเคยเจอเคสอย่างเงี้ยอยู่ 3 เคส คันเนี้ยที่เข้ามาล่าสุดนี่ก็คือเป็นเคสที่ 3 นะครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราดูแลก่อนหน้านี้มันก็จะไม่เกิดเหตุ ในส่วนของเรื่อง หม้อน้ำรั่วนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆคอยสังเกตดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเจอก็คือผมก็มองว่า มันไม่น่าจะเกิด แต่คือมันก็เกิดไปแล้วทำให้ก็คือหม้อน้ำรั่วได้นะครับ ก็คือมันก็จะเกิดปัญหากับเครื่องยนต์ด้วย อย่างเช่นความร้อน ก็คือ ไฟความร้อนโชว์นะครับหม้อน้ำแห้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ เติมน้ำไปแล้วก็คือน้ำหายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ของเคสนี้คือ 3 เคส เคสนี้เคสที่ 3 2 เคสก่อนหน้านั้นก็เหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าก็คือมันก็ สำคัญพอสมควรนะครับ ก็คือ เวลาเราสังเกตนะที่ผมเจอนะครับ ก็คือจะเจอปัญหาก็ไอ้ตัว นี้น่าจะเป็นตัวตะแกรงดักอากาศนะครับ ก็คือเข้าไป ข้างในนะครับ ก็คือเพื่อให้ ลมเข้าลมออกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นการดักอากาศ <coughs> ที่เจอมา2คันก่อนหน้านั้นก็คือเหมือนกัน ก็คือ ตะแกรงตัวเนี้ย แตก เพราะว่ามันจะมีน็อตยึดนะครับ แต่คือดูแล้วว่ามันแตก คือมันก็จะมีแตกทางเนี้ยกับแตกทางฝั่งนี้นะครับ เวลามันแตกเนี้ยก็คือมันน่าจะมีการหย่อนหรือว่าการขยับตัวของ ตะแกรงนะครับ เพราะ เวลาตัวนี้คือมันจะมีน้ำหนัก ก็คือเอาฝาครอบตัวนี้เข้าใส่เข้าไปนะครับ ก็คือมันจะโยก พอโยกเสร็จแล้วไอ้ตัวข้างล่างนะครับ ก็คือช่วงอย่างเงี้ย มันไปโดน คือโดนแล้ว โดนก็คือหม้อน้ำทะลุ นี่คือ ที่เจอ3คันก็คือเนี่ยก็คือหม้อน้ำทะลุนะครับ พอทะลุเสร็จแล้วก็ทำให้หม้อน้ำหาย น้ำในหม้อน้ำนะหายนะครับ ก็คือฝาก เตือนเพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถรุ่นนี้อยู่ ก็คือพยายามดูนิดนึง ก็คือถ้ามันโยกได้นะครับ คือจับแล้วโยกได้ ก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ย พอโยกได้เสร็จก็คือนี่แหละก็คือปัญหาที่เกิด เพราะว่าคือมันไม่น่าจะเกิด จริงๆแล้วมันน่าจะเกิด เพราะว่าก็คือรู้อยู่แล้วว่าโอเคหม้อน้ำก็แพงเหมือนกัน มันก็พันกว่าบาทนะครับ และปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือพอหม้อน้ำรั่วก็คือความร้อนฮีทขึ้น ก็ทำให้ฝาโก่งฝารั่วนะครับ ก็คือมีฟองอากาศที่ฝาก็ทำให้ปัญหาเกิดเหมือนกันนะครับ ถ้าน้ำก็คือมันก็จะออกทางเนี้ยที่มันรั่วนะฮะที่เป็นสี เพราะว่าตรงช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นช่องน้ำอยู่นะครับ ก็คือมันสามารถรั่วได้ ก่อนนั้นก็คือหนักสุดก็คือ รถพิทัศน์นะครับก็คือ ทะลุเลย ก็คือกินเลย น้ำเทเข้าไปที่หม้อน้ำเนี่ยนะครับ ก็คือไหลโจกเลย อันนี้คือเป็นรู เป็นร่องอยู่รูเล็กๆนะครับ ก็คือน้ำก็ ก็คือเวลาแรงดันก็คือมันก็ทะลุออกมาได้นะครับ หรือไม่ถ้ามันรั่วเยอะก็คือมันก็ไหลโจ๊กเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตรงนี้คือมันเป็นช่วงตะเข็บ หม้อน้ำนะครับ ก็พยายามนิดนึงนะฮะก็คือดูตรงนี้ สังเกตตรงนี้นะครับก็คือ เจอหลายๆครั้งก็คือแตก พอแตกแล้วก็คือ ปัญหาคือทำให้ไอ้ฝาครอบ ดักอากาศตรงนี้นะครับ ก็คือมันหล่นตรงนี้ก็จะเจออย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ของเคสนี้ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็พยายามนิดนึงก็คือช่วยดูหน่อย เพราะไม่อยากให้เกิด เพราะค่าใช้จ่ายมันจะตามมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ